ค่ะ สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำของแม่อังคนางค์คุณชัยกับมือนีมา มาหอดห้องบันทึกเสียงไพเรคคอร์ดนะคะ อาจารย์ไพเนาะค่ะที่อัดกันเป็นประจำมือนี้มาแล้วเนาะค่ะได้นำก่อนลำผู้ไทยลำหัวดอนตาล กะลำสีพันดอนลำพญามาอัดให้หลวง ตาสินทรัพย์หรือว่าเมซี่เจินนะคะ วัดเอบ่อน้ำพระอินทร์อัดแล้วก็สิเดินทางไป ส่งให้เพิ่นแล้วก็พอดีวันที่สิบนี่ก็เป็นบุญข้าวสากเนาะค่ะเนาะบุญใหญ่ก็สิมาทำบุญใส่บาตรอยู่หม้องหันเนาะค่ะมาฮอดแล้วค่ะฟังมื้อนะคะลำพญานี่เป็นจังไดดอนตาลเป็นจังได ก่อนลำผู้ไทยเป็นจังไดเนาะค่ะลำสีพันดอนเป็นจังไดค่ะ มิตรเทียมเนรัญชลา เนรัญชลาแล้วก็ก่อนไอ้ มีหลายก่อนนะคะลำผู้ไทยไอ้ หลวงตาสนทนาธรรมเนาะค่ะเมซี่เจนสนทนาธรรมเนาะค่ะพอกันมื้อนี้มาฮอดบ้านจันไพจันไพอยู่ไสน้อนี่เนาะ <laughs> เออมา เออ
สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะเออมื้อนี้แม่ก็มาอีกแล้วเด้อมื้อนี้ <laughs> เป็นจังได๋มื้อนี้ทาโดนละบ่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ทาแต่เช้าผมครับผมเออ
บ่ เตรียมไว้เบิ่ต้นอิหยังก็ได้เนาะ
ก กระเตรียมมาหลายเติบแล้วครับผมต่อคนไข้
ค่ะ ก็สิได้ไปทำบุญนำกันวันที่สิบนี่ไปใส่บาตรเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
ครับ ใส่บาตรทำบุญนำกันครับอยู่วัดหลวงตาไปครับวัดบ่อน้ำพระอินทร์ครับผมบ่ไปบ่ได้ได้คิดฮอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ขึ้นฮอดตัวคันไปมาแล้วนี่
นอน อืม
บ่มีดอกผู้สิบ่อยากขึ้นฮอดบ่อยากไปมาแล้วก็อยากไปมาแล้วก็อยากไปเนาะขึ้นฮอดค่ะเพราะว่า
ครับผม คิดคิดฮอดเพิ่นครับ
บรรยากาศก็ดีนะคะเพิ่นสนทนาธรรมดีดีให้ข้อคิดหลายอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับครับครับดีมากเลยล่ะ
ค่ะ อ่าค่ะแล้วก็อัดก็ล่ำให้เพิ่นล่ำแบบใหม่เป็นการสนทนาธรรมล่ำพญา
เป็นปัญญาเออปัญญาหัวน้ำตาล
ล่ำหัวนันตาล ล่ำผู้ไทย
ผู้ไทย
พญาสิงห์
อยู่พญาสิงห์นะ
<laughs> เพราะว่าล่ำรองกับล่ำแล้วนะคะมื้อนี้พระอาจารย์อย่างละมาหันน่ะคือจังนั่งอยู่หันคือจังล่ำบอนๆอยู่
มีเอ่ออาจารย์ดรสรวิทย์ครับผมเดินทางมาจาก
อ่า ท่านดอกเตอรเชิญค่ะมาพี่ไปค่ะ
อ่าเชิญครับผมมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับมาไกลมาไกลเพิ่น
เออ ดอกเตอรก็อยากเป็นหมอลำบัดนี้บัดนี้ค่ะบัดนี้
เออเพิ่นเขาชื่อแรกเลยครับผม
มากับบ่แม่นเว้าแนวอื่นดอกพี่น้องคุยกันแต่เรื่องหมาหั่นนี่ท่านดอกเตอรเพิ่นมีฟาร์มหมา
ลูกชายลูกชายลูกชายเลี้ยงหมาบอนพันลำ
โอ้ลูกชายบ่ อ่าว่าอันลูกชายแต่ว่าหาพ่อเป็นผู้ดูแลเพราะว่า
เออ อ่าอ่าสำหรับผมอ่าสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปจัดเครื่องต่อก่อนครับผมมาคุย
พอดูแล พอไปนอนเฝ้า
ค่ะค่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าจ้าค่ะกับ
คุยกันต่อนะครับผม
ผู้ใดอยากได้อยากเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาก็ติดต่อเพิ่นได้เนาะค่ะล่ำก็เป็นท่านด็อกเตอร์ก็ได้เพราะค่ะ
ครับ เฮ็ดวิจัยด็อกเตอร์ เฮ็ดเรื่องสุนทรียภาพของหมอลำเรื่องต่อกรทำนองอุบล
ค่ะค่ะ ค่ะบ่ได้บ่ได้หมอลำนี่บ่ได้เด้เนาะ
ก็เลย ครับก็เลย
บ่ผ่านเด้เนาะ
แม่นได้มาสัมผัสกับอาจารย์บุญกอง
ค่ะค่ะ
แม่อังคนางปอ
อาจารย์บุญกองก็แต่ง
ปอฉลาด หน่อยส่งเสริม
สนทนาธรรมเพิ่นแต่งให้นะคะก็สิอัดผู้ไทยนะคะก็สิได้เอาขึ้นไปมอบถวายให้หลวงตาสินทรัพย์หลวงตาสินคิดไปมองหันละเย็นเย็นสำบายใจบ่อยากมาไปแล้วบ่ค่ะ เคยไปแล้วบ่
ติดตามไปนี่แหละ <laughs> ติดตามไปนำนี่แหละ
ตามไปเนาะ <laughs> ตามไปนำกันเนาะ
กลับไปเมื่อใดก็โอเคเอาเชิญคุณแม่
ค่ะค่ะ อาบัดนี้ก็สิเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเข้าห้องอัดแล้วเด้อค่ะเด้ออ่า อัดแล้วก็สิส่งให้พี่น้องเฮาได้ฟังให้ เป็นกำลังใจให้แม่อังคนางค์ค่ะอังคนางค์คุณไชย Official เด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป่าซีของในจักหน่อยแล้วเนาะบัดนี้ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้ยโน โอ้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  โอ้ยท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย โอ้โน โอ้โน หันมาฟังทางนี้น้องและพี่ลำผู้ไทยอังคนางค์คุณไชยอังคนางค์คุณไชย ที่เก่าแจ้งแถลงสี ดีบ่ดีกับฟังไว้ ฟังไปหามันมวนขอเชิญชวนพี่และน้องมาหนห้องแห่งพระธรรมทานเอ๋ยทานเอ๋ยทานเอ๋ย โอ้โน โอ้โนไผกะว่าเลิศลำ บ่ต่อยตำดอกทางศิลป์วัดบ่อน้ำพระอินทร์วัดป่าน้ำวัดบ่อวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เด้อ
อืม
โอ้ โอ้โน ไผกะว่าเลิศลำ บ่ต่อยตำดอกทางศิลป์ วัดบ่อน้ำพระอินทร์เด้อเพิ่นสาลือดอกคือย่องไผอยากลองเตือนใด ไปศึกษานำเพิ่นศึกษาธรรมพระเจ้าเฮาสิได้อยู่เจริญทานเอ้ยทานเอ้ยทานเอ้ย คนฟัง ให้เฮา โอ้นอพาสิ้นคิดไปเก่า หรือหลวงตาสินทรัพย์นั้นเพิ่นก็อยู่ดอกในหัน จำวัดบ่ไปไส เทศนาสอนใจ ให้หมู่คนดอกเฮา มาฟัง สิเห็นแจ้งเพิ่นแสดงแบบง่ายง่ายอธิบายแบบบานบานอธิบายแบบบานบานเข้าใจได้ดอกทุกคนทานเอ้ยทานเอ้ยทานเอ้ยโอ้น้อเพิ่นว่านี้น้อบ่พ้นท่านเกิดแก่ดอกเจ็บตาย